อ่ะกลับมากันต่อคุณผู้ชมนะข่าวของใครต่อคะ
เราไปดูนะครับอาการน้าค่อมชวนชื่นบ้างนะครับที่ตอนนี้เขาบอกว่าเข้า ICU แล้วนะครับหลังเชื้อเนี่ยโควิด สิบเก้า นะครับที่ตรวจพบตอนแรกเนี่ยมันลงปอดไปนะฮะก็มีปอดอักเสบด้วย
ฮะ ค่ะ
คือตอนนี้อย่างไรก็ตามล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณหนุ่มกรรชัยก็เปิดเผยในรายการเที่ยงวันรายการบอกว่าได้รับรายงานจากคนในครอบครัวของน้าค่อมว่าขณะนี้น้าค่อมเนี่ยถูกส่งตัวเข้ารักษาในห้อง ICU
ค่ะ
เนื่องจากเชื้อลงไปที่ปอดแล้วนะฮะขณะที่แม่เอ๋เองนะฮะก็ภรรยาของน้าค่อมเนี่ยก็ได้มีการรับยืนยันว่าติดโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เช่นเดียวกันก็คือติดทั้งหมดเลยตอนนี้นะฮะทั้งผัวทั้งเมียเลยนะฮะทางนี้ลูกสาวของน้าค่อมก็ยังเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการของน้าค่อมผ่านเพจค่อมชวนชื่นด้วยนะฮะบอกว่าตั้งแต่วันที่
ค่ะค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ด ก็ต้องย้ายโรงพยาบาลด่วนเลยไป ICU กระทันหันเนื่องจากปอดเนี่ยเป็นฝ้าหนา
โอ้
จนต้องไปหาโรงพยาบาลใหม่นะครับ
โอ้
มาวันที่ สิบแปด ก็อาการของน้าค่อมเองเริ่มมีอาการเหนื่อยแต่ไม่มากแพทย์แนะนำให้นอนคว่ำครับกระทั่งช่วงประมาณสามทุ่มเนี่ยก็เหมือนว่าจะมีอาการเพราะว่าอาการยังคงเดิมอยู่แต่ไม่เหนื่อยหอบเท่าไหร่นะฮะ
ฮะ ฮะ ฮะ
แต่ผลเอ็กซเรย์ปอดยังมีการติดเชื้อที่ปอดอยู่นะครับ
ฮะฮะ
ตอนนี้ก็ให้ออกซิเจนในระดับสูงเอาไว้อาการไม่มีอะไรน่าเป็นกังวลนะครับจนมาวันที่ สิบเก้า เมษายนเนี่ยนะครับลูกสาวก็มีการโทรมาหาน้าค่อมพบว่าเหมือนว่าคุณพ่อเนี่ยพูดช้าลงก็เลยรู้สึกว่าอาการมันผิดปกติไป
อืม
ก็เลยไปตรวจสอบนั่นแหละฮะมีบ่นว่ามันเหนื่อยง่ายอะไรอย่างนี้ก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะคิดว่าความเปลี่ยนแปลงของคุณพ่อในช่วงค่ำคืนมันเปลี่ยนเยอะไปก็เลยพาไปตรวจซะเลยนะฮะทำการทีทีสแกนในช่วงเวลาหกโมงเย็นของวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมา
สรุป
สรุปแพทย์คิดว่านะฮะลิ่มเลือดน่าจะไปอุดตันตรงที่ไปหล่อเลี้ยงปอดอันนี้อันนี้นะที่แพทย์บอกมานะฮะ
เอาแล้ว เออ
ทำให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนในร่างกายเนี่ยมันไม่ดีจึงทำให้ออกซิเจนในร่างกายเนี่ยต่ำนะครับแล้วก็ช่วงประมาณดึกๆเนี่ยสามทุ่มเนี่ยก็มีการสอบถามอาการเพิ่มเติมกับทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่มีไข้นะก็ยังให้ออกซิเจนตามเดิมแต่ว่าแน่นอนว่าตอนนี้พบว่าเรื่องของอาการลิ่มเลือดเนี่ยที่ไปอุดกั้นในปอดเนี่ยตอนนี้มันทำให้ปอดอักเสบแต่อาการที่ลิ่มเลือดไปอุดตันอะเริ่มหายแล้ว
ฮะ อืม ฮะ ฮะ
ช่วยได้ก็คือแต่ต้องอยู่ใน ICU นะแม่
อ๋อ
อันนี้อันนี้คืออาการของน้าค่อมนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งก็ที่เป็นพี่น้องเลยก็ต้องบอกว่าเป็นลูกรักกันเลยนะคุณบอลเชิญยิ้มเองเนี่ยก็พอทราบข่าวก็ภาวนาบุญที่มีทั้งหมดนะส่งให้น้าค่อมแล้วก็
อืม อืม อ่ะบอลบอลก็ป่วยไม่ใช่เหรอ
แม่เอ๋ครอบครัวปลอดภัยเพราะตัวเองก็ยังป่วยเหมือนกัน
ป่วยนี่เออ
ก็ยังอยู่ในการดูแลรักษากักตัวอยู่เลยนะเขาบอกว่าขอให้พ่อพ่อค่อมแล้วก็แม่เอ๋เนี่ยตลอดทั้งครอบครัวเนี่ยปลอดภัยนะฮะแล้วก็อวยพรแล้วก็มีแฟนคลับโอ้โหเข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
ฮะ ค่ะ
โอ้โห
นะคะก็มีบอลเชิญยิ้มนักคอม
แจ๊ด
แจ๊สชวนชื่นป่วยกันหมดนะคะ
อืม ติดหมดเลยแม่
ปิดหมดเลยแล้วไม่ได้เอ๊ะเป็นตกลงเขาเป็นสายพันธุ์ไหนเขาไม่ได้บอกใช่ไหม
ส่วนใหญ่ไม่ออกอาการกันหมดเลยแม่
ไม่ไม่สายพันธุ์อังกฤษหรือว่าสาย
อังกฤษอังกฤษ
อังกฤษใช่ไหม
ที่ล่าสุดตรวจสอบคือน่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่
อันนี้น้องแบงค์แบ็ควานิลาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อลูกเขย
อันนี้ลูกสาวนคร ครอบครัวนี้น่ารักนะแม่บ้านใหญ่มาก
อ๋อ เออแต่นั่นแหละนะคะคนอ่ะเขาถึงได้บอกว่าโควิด
บ้านใหญ่มาก
สิบเก้า เนี่ยคนมีอายุ หกสิบอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรเป็นสี่สิบยังอันตรายเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบาหวานความดันนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคปอดพอเป็นแล้วปั๊บเนี่ยโอกาสที่มันจะเสียชีวิตมีสูงแต่บางคนเขาก็ไม่เสียชีวิตนะคะอันนี้บางคนที่ว่าร่างกายเขาอ่อนแอเขาก็จะไปเลย
ครับ อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ
เพราะว่าโรคเนี้ยถ้าเกิดคนเป็นวัยหนุ่มสาวเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นอายุเยอะๆเนี่ยต้องระวัง
ครับ อืม
ต้องระวังอีกเคสหนึ่งที่ต้องระวังนั่นก็คืออาต้อยเศรษฐา
ครับ
เพราะอาต้อยเนี่ยเป็นมะเร็งปอดด้วย
อืม
ระยะสี่ซึ่งต้องยอมรับนะว่ามะเร็งปอดระยะสี่ถือว่าอาการหนักนะคะแล้วก็มาติดโควิด
อือฮึ ครับ
สิบเก้า ด้วย
อือฮึ
ก็เป็นกำลังใจแต่ว่าเห็นเขาบอกล่าสุดเนี่ย <coughs> เขาทางทางทางแพทย์เขามาเปิดเผยว่าอาการก็ทรงๆแล้วนะคะอาการดีขึ้นนะคะแล้วก็มีอีกหลายคนนะคะในวงการบันเทิงที่ติดโควิดกันมานะคะ
ครับ นี่อันนี้ล่าสุดนี่แม่
ใครอ่ะ
คุณนิวเคลียร์ไงคุณนิวเคลียร์หายหายป่วยโควิดแล้วนะครับ
ทำไมอ่ะ เพชรจ้าก็จะออกมาแล้วนี่
อ่าแต่ว่าต้องดูแลลูกต่อเห็นเมื่อเช้านี้นะครับเออ เหมือนใครนะที่บอกว่าเป็นดารารุ่นใหญ่อะแม่ที่ติดเชื้ออีกคนหนึ่งอะ
ใครอ่ะ
ของกองละคร ปางเสน่หา
มันเคยดูละคร
โควิดดามดารารุ่นใหญ่ติดเชื้อจากพริ้งพลอย
ตอน ตอนนี้พี่จะบอกอะไรให้นะมันไม่ใช่แค่วงการบันเทิงนะวงการเอเจนซี่วงการโฆษณาก็ติด
อือฮึ
ติดกันเยอะเลยพี่บอกเลย
อ๋อคุณ คุณคุณจิ๊บเฉลิมพรแม่รู้จักไหมคุณแม่
อืม พี่บอกเลยว่าวงการเอเจนซี่วงการโฆษณาผู้กำกับเอ่ย
อืม อือฮึ
แล้วก็ผู้ช่วยผู้กำกับติดกันหมดนะคะเด็กที่ไป cast คือเอาเชื้อโควิดไปแพร่ในสตูดิโอ
ครับ
แล้วก็แพร่กระจายกันไปหมดแล้วตอนนี้หลายสตูดิโอหลายเอเจนซี่งดการ cast โฆษณานะคะเพราะว่า
ครับ
เด็กๆติดโควิดกันแล้วก็เอาไปแพร่แพร่กระจายอยู่ในในสตูดิโอที่ไป cast งานกันหมดเลย
อืม
ทำให้คนที่ทำงานเอเจนซี่ทุกวันนี้ก็ทำงานลำบากมากขึ้นนะคะเพราะว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้แล้ว
ครับ มันก็อยู่ชะงักไปหมดเลย
ต้องต้องหยุดต้องหยุดเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะไป
ครับ
cast อะไรได้แล้ว
อือฮึ
เราอยู่ต้องอยู่ที่ต้องต้องต้องทำงานที่บ้าน work from home ไป
ตามนั้นแหละ
แล้วก็ cast อะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเชื้อโควิดมันระบาด
โอเค ครับ
แล้วก็แล้วก็หลายคนฝากถามมาบอกว่า
ว่า
ส่วนน้องพระเอกคนนั้นที่ติดโควิด
ว่า
แล้วก็ไปมีอะไรกับ
มันยังไง
นางแบบโฆษณา
อืมอืม
ก็ยังกักตัวอยู่นะคะติดนะคะเขาติดทั้งคู่เลยเพราะว่าเขามีเพศสัมพันธ์กันสองรอบแล้วก็เขาติดโควิดกันบางคนก็ส่งมาถามว่าคนนั้นคนนู้นคนนี้ไม่ใช่นะคะทายผิดกันหมดเลยเป็นพระเอกค่ะเป็นพระเอกเลย
ครับ ครับ เออ อืม เอาจริงๆนะมีคนพูดพุ่งเป้าไปที่คุณป้องณวัฒน์หมดเลยแต่คุณแม่ก็บอกว่าไม่ใช่ป้องอืม
เขาบอกแล้วว่าไม่ใช่ป้อง ฉันบอกแล้วไม่ใช่ป้องณวัฒน์ไม่ใช่ป้อง
อืม
เออ
เป็นคนเดิน
เป็นคนอื่นเขาไปเขาไปเขาไปถ่ายโฆษณาแล้วก็ไปชอบกับนางแบบคนนึงแล้วก็เขาก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปมีความสัมพันธ์ทางเพศกัน
นั่นแหละ อืม ครับ
สองรอบ
ครับในสองรอบในครั้งเดียว
นะคะฉันก็พูด สองรอบก็ในคืนเดียวมีสองรอบรอบที่สองนี้ผู้ชายก็เริ่มบ่นแล้ว
เออ บ่นว่า
ไม่เสร็จสักที
เออก็มันไม่มีจะออกแล้วเนาะมันอิ่ม
แล้วสุดท้ายสุดท้าย สุดท้ายก็ อาการไม่ดีขึ้นก็ไปตรวจสุขภาพแล้วสุดท้ายก็คือติดโควิดทั้งคู่
อ่าสองคนเลย นั่นแหละตามนั้นไปส่วนจะเป็นใครก็ไปสืบกันเอาเองแต่ไม่ต้องไปพูดชื่อคนนู้นคนนี้นะฮะ
อืม ไม่ต้องไปพูดชื่อนะคะ
ถ้าโดนฟ้องขึ้นมานะคุณแม่เต๋าเราไม่รับผิดชอบนะ
โดนฟ้องพี่เปียวไม่รับผิดชอบไม่รับผิดชอบนะคะที่ฉันบอกไว้แล้วที่ฉันไม่รับผิดชอบนะคะเพราะว่าไม่ใช่คนที่คุณพูดถึงนะคะบางคนบอกเป็นคนนั้นเป็นคนนู้นเป็นคนนี้เป็นพระเอกค่ะเป็นระดับพระเอกเลยนะคะอืม
อืม ครับ อืม โอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกสักครู่ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูคุณอ้ำพัชราภานะฮะขอบอกสองเหตุผลที่ไม่ยอมรับรีวิวอาหารช่วงของโควิด
ฮะ
สิบเก้า เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาว่ากันพักเบรกครู่เดียวครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ